ค่ะ ความคืบหน้าของแปลงทรายมูลนะคะ การล้อมรั้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆแพนให้ดู ธงของแปลงที่ดินของเรานะจ๊ะ จะสังเกตได้ว่าสีสวยสดใสมากเลย เป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ ค่ะ นี่ล้อมรั้วยาวไป ยาวไป ยาวไป สุดด้านนู้นนะคะ ทั้งหมดนี้คือ 4 ไร่ค่ะ และเราก็จะแบ่งแปลงเป็นทั้งหมด 6 แปลงนะคะ มีแปลงแรกเป็น 200 วา แปลงที่ 2 เป็น 200 วา แปลงที่ 3 เป็น 1 ไร่นะคะ แปลงที่ 4 เป็น 200 วา แปลงที่ 5 เป็น 200 วา และแปลงสุดท้ายแปลงที่ 6 ค่ะ ก็คือแปลงที่มีบ่อนี้นะคะ จะมีแปลงที่ 6 กับแปลงที่ 3 ที่จะเป็น 1 ไร่นะคะ นี่นะคะ ตรงนั้นมีบ่อจะมองเห็นนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังทำความสะอาดผักตบให้อยู่นะคะ ก็จะได้บ่อที่สะอาดด้วยนะคะ แบบนี้เลย สะอาดแบบนี้เลยนะจ๊ะ เลี้ยงปลาได้เลยค่ะ เลี้ยงปลาได้สบายเลย ใครที่สนใจก็ติดต่อทักมาหาเปิ้ลได้เลยนะจ๊ะ คุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ